ดูเรื่องของไม้เบื่อไม้เมากันหน่อยค่ะ ก็คืออาการที่เจอกันไม่ได้ เจอกันทีไรจะมีเรื่องมีราวกันทุกทีนะคะ มีน้าหลานคู่หนึ่งเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันคุณผู้ชมล่าสุดถึงขั้นที่ว่าไม่ใช่แค่เจ็บค่ะ ชักปืนยิงกันตาย ก็เพราะแค่เรื่องว่าไม่ล้างจานแค่นี้ ดูซิแล้วคนเสียชีวิตก็คือเป็นหลานชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อว่านายพงศกรนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่เลย อยู่ข้างโต๊ะกินข้าวนั่นแหละอยู่ในบ้านที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ สภาพศพก็คือมีแผลถูกยิงด้วยปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์เข้าที่ใบหน้าด้านขวานะคะ แล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยก็พบว่ามีทิ้งไว้อยู่ข้างๆศพด้วย ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในไหวอายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นน้าของคนตาย ตำรวจสภ.บุญเรืองคุมตัวไปดำเนินคดีตั้งแต่คืนเกิดเหตุเลยค่ะซึ่งทางด้านของนายอุดรเป็นน้องของผู้ก่อเหตุ บ้านก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละ ก็พาทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ลงพื้นที่แล้วก็เล่าให้ฟังชี้ตรงนั้นตรงนี้นะ เห็นไหมฮะรอยเลือดรอยอะไรยังอยู่ บอกว่าเนี่ยช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด วันนั้นน่ะได้ยินอยู่ แล้วก็เห็นว่าพี่ชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกไป คือมันได้ยินแค่โป้งเดียวอะค่ะเขาก็เลยไม่คิดว่ามันจะมีการยิงกันเกิดขึ้น ยอมรับว่าที่ผ่านมาพี่ชายและหลานเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันทะเลาะกันประจำสาเหตุหลักมาจากการที่หลานชายกินข้าวแล้วก็ไม่ชอบล้างจานชอบกองกองทิ้งไว้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีปากเสียงกันประมาณสิบนาทีแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันยินเสียงว่าเขาพิษกันเรื่องล่างถ้วยล่างจ้อนไอ้คนติดตายเนี่ยมันบ่ชอบล่างถ้วยแก่ไว้เป็นวันสองวัน
มีอาการหลอนไหม
ใช่
เคยเขาเคยเสพยาแล้วเขามีอาการหลอน
เออเออคนคนติดตายเนี่ยบ่ร้อน
คนตาย
ที่เราจำได้นี่คือกี่ครั้งเลยที่เขายิง
โอ้ก็หลายครั้งแล้วนะ
ถึงสิบครั้งไหม
คือยิงขู่เฉยๆใช่ไหม
เออ ตรงนี้คู่กันไอ้คนที่ตายก็ยิงดีทะลุหลังคาบนจะยิงไอ้ตีคนยิงเนี่ยหลายเตี้ยแล้ว
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะที่วัดเกียงใต้ทั้งญาติทั้งเพื่อนบ้านช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่งานศพให้กับนายพงศกรนายวุฒิไกรชัยชาญซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ย้ำว่าทั้งสองคนเขาทะเลาะกันประจำ หลังก่อเหตุนายสวัยขี่รถไปหาซื้อเหล้ามาดื่มที่สวนด้วยนะแต่ไม่เจอเพื่อนเลยขี่รถกลับมาที่บ้านแล้วก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดตอนแรกในไหวเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุแต่สุดท้ายหลักทงหลักฐานอะไรมันมัดแน่นนะคะก็ต้องจำนนด้วยหลักฐานนะคะ
อืม แค่เรื่องไม่ล้างจานเนาะ
ค่ะไม่น่าเชื่อนะเออค่ะ
ทะเลาะกันถึงตายเลยอะเออค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ